สวัสดีครับ พี่น้องเอาอาคนสุขุสุคนนะครับ มื้อนี้นะครับพาพี่น้องมาเบิ่ง นะครับบรรยากาศนะครับ ท้องไร่ท้องนา นะครับ มีการเปรียบเทียบกันระหว่าง นะครับ ข้าวนาดำนะครับ นี่ ฝั่งซ้ายมือนะครับกับข้าวนาหว่านนะครับ ข้าวนาหว่านนะครับ อ่าอย่างที่น้องได้เห็นในรูป นะครับ นี่คือเป็นบรรยากาศนะครับ ช่วงเช้าๆนะครับเดือนกรกฎาคมนะครับ ซ้ายมือนะครับเป็นข้าวนาหว่านได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับลักษณะนี้ นะครับกำลังเขียวนะครับกำลังเขียว นะครับ ขวามือนะครับจะเป็นข้าวนาหว่านนะครับ นี่นะครับลักษณะ สีหนาทึบหน่อยจักหน่อยนะครับ ข้าวนาหว่านนะครับตัวนี้นะครับบ่ได้ตัดใบข้าว นะครับ อ่าเดี๋ยวให้พี่น้องขึ้น มาเบิ่งอีกนะครับ อันนี้คือตัดใบข้าวแล้วนะครับได้ทำการตัดใบข้าวเพื่อที่จะ เพิ่มผลผลิตเพิ่นว่านะครับนี่ นะครับตัดได้ประมาณ เจ็ดมื้อแล้วครับพี่น้อง กำลังทั่ง ยอดใบขึ้นนะครับ นี่นะฮะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วอันนี้คือ ตัดใบข้าวออกนะครับ สิพาพี่น้องไปเบิ่งในส่วนของ นะครับ หน้าว่านที่ บ่ได้ตัดใบข้าวนะครับ นี่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ นี่นะครับให้พี่น้องตัดสินใจเอาเด้อนะครับปีหน้า นะครับสีดำเอา หรือ จะหว่าน นะครับนี่ ข้อดีนะครับก็ แตกต่างกันนะครับข้อดีข้อเสีย นะครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งภาพรวม นะครับ ให้นี่นะครับบ่ได้ตัด นะครับ ก็สิเป็นลักษณะนี้ นะครับทึบๆหนาๆนะครับนี่อันนี้คือยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับเด้อ นะครับ เนี่ยบรรยากาศนะครับอันนี้คือจะเป็นทึบๆหนาๆนะครับเนาะ นะครับ เบิ่งก่อน นะครับบรรยากาศในมื้อเช้าก็ ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ฝนฟ้าก็เริ่มมาแล้วครับมืดมืดมืดมาแล้ว ให้พี่น้องตัดสินใจเอานะครับว่า จะดำ หรือจะหว่านนะครับข้อดีข้อเสีย นะครับอันนี้อีกให้หนึ่งนะครับเนาะ สำหรับ นะครับข้าวที่หว่านนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ตัดได้ประมาณเจ็ดมื้อครับอาทิตย์หนึ่งครับ กำลังทางยอดขึ้นนะครับกำลังทางยอดใบเขาขึ้น นะครับ ซ้ายมือนะครับ เป็นนาหว่านกันแต่ว่าบ่ได้ตัดใบนะครับ ตัดใบข้าวแล้วนะครับก็ต้องอัดน้ำขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้ข้าวนั้น ได้ทางยอดใบขึ้นนะครับ แล้วก็หว่านปุ๋ยนะครับ นี่นะครับ เป็นนาปีนะครับพี่น้อง นะครับ ข้อดีนะครับของนาหว่านก็คือ นะครับประหยัดต้นทุน นะครับประหยัดต้นทุนในส่วนของ อ่าค่าใช้จ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นการดำ นะครับการลกกล้าถอนกล้านะครับการไถดำ นะครับอันนี้คือ นะครับ ประโยชน์ข้อดีของนาหว่าน คือเฮ็ดเทื่อเดียวจบนะครับไถแล้วก็หว่านเลย นะครับไถพ่นดินหว่านเลยภายในมือสองมือนะครับแต่ถ้า นะครับเป็นนาดำ นะครับเป็นนาดำเนาะ นะครับก็ต้อง อ่าเป็นว่าต้องเพาะกล้าซะก่อน ต้องตกกล้าซะก่อน นะครับ ตกกล้าเพาะกล้าซะก่อน นะครับประมาณเดือนหนึ่งเลยก็ ค่อยมาดำ มาลกกล้าออกแล้วก็มาดำนะครับขั้นตอนก็สิหลายนะครับลงทุน ก็สิหลายกว่า นะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะควบคุม นะครับปริมาณของวัชพืชได้นะครับแล้วก็ อ่าเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับควบคุมน้ำได้นะครับ อ่าเป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับข้าวก็สิบ่บ่ถี่เกินไปบ่ห่างเกินไป นะครับ แต่แต่ก็สิ ลงทุนหลายคือกันนะครับในส่วนของขั้นตอนแรกในการดำนะครับแต่ถ้าเป็นในส่วนของ นาหว่านนะครับนาหว่านก็สิบ่ได้ลงทุนหลายเติมแต่ค่าน้ำมันรถถ้าไผมีรถไถถ้าเกิดไผบ่มีรถไถก็ นะครับได้จ้างเขานะครับจ้างเทื่อเดียวรอบเดียวจบเลย นะครับในการ หว่านข้าว นะครับแล้วก็ถ้าไผขยันเนี่ยก็ มาตัด นะครับใบข้าวออกนะครับให้มันทางยอดขึ้นนะครับประมาณ ช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับแนะนำให้พี่น้องนะครับมาตัดใบข้าวช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับนาทีการ นำพี่น้องมาไกลๆเนาะนะครับข้อดีก็คือ ลงทุนครั้งเดียวครับ เทื่อเดียว นะครับทำงานหนักเทื่อเดียวคือไถและก็หว่าน นะครับมือหนึ่งสองมือนะครับอ่าขั้นตอนก็สิง่ายขึ้นนะครับประหยัดต้นทุน นะครับ ถ้าขยันเนี่ยก็รอตัดใบข้าวช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมนะครับสิเฮ็ดให้ใบข้าวเฮานี่นะครับ แตกยอดขึ้น นะครับแล้วก็ได้ผลผลิตที่ดี นะครับกว่าเก่า นะครับ แต่ก็ต้องขยันเบิ่งนะครับเด้อพี่น้อง นะครับงั้น อันนี้ก็สิถาเบิ่งฝนจักหน่อยนะครับถาเบิ่งฝนจักหน่อยแล้วก็สิ ทำการนะครับใส่ปุ๋ยนะครับนี่ บรรยากาศนะครับเปรียบเทียบกันเลย นาหว่าน แล้วก็นาดำนะครับนามานาหว่านแบบได้ตัดใบข้าวกับบ่ได้ตัดใบข้าวนะครับ นี่ ทางขึ้นนะครับ ปีนี้นะครับ เดือนกรกฎานะครับ เดือนกรกฎา วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ นี่คือนาดำนะครับพี่น้อง เบิ่งโดยรอบนะครับ ขวา ขวามือจะเป็นนา นาหว่านนะครับ ซ้ายมือก็สิเป็น นาดำนะครับ เปรียบเทียบกัน ครับ เอาสำหรับ อี พี นี้นะครับ ใครที่ จะตัดสินใจปีหน้านะครับ สิดำเอาหรือจะหว่านเอานะครับ ก็ เปรียบเทียบเบิ่งนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันแล้วกันนะครับ ข่าวข่าวความเคลื่อนไหวนะครับ ของบ่าวสายดงสิอัปเดตให้พี่น้องได้ฮู้กันว่า นะครับ นาดำกับนาหว่านนะครับ ผลผลิตเป็นแบบสิดีกว่ากันนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ